กลับมาสู่ตอนที่ 14 นะครับ นี่คือตอนสุดท้ายนะครับของการวัดพื้นที่ด้วย QBOQ นะครับ การวัดพื้นที่ด้วย QBOQ เนี่ยนะครับมันง่ายและสะดวกนะครับ ซึ่งแหมบางครั้งเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับ แต่นั้นเองตอนแรกคิดว่าจะทำคลิปนี้จบละไม่สอนเรื่อง Area ละ แต่คิดดูอีกทีนึงผมมาทบทวนดีกว่า ผมจะ break down ให้ดูดีกว่านะว่า วิธีการคิดและข้อควรระวังนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งดีกว่า เพื่อเวลาให้ทุกคนไปใช้ประโยชน์นะครับ จะไม่พลาดนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้าง tag ก่อนนะครับ tag เหมือนเดิมนะกดบวกนะครับ tag ที่ default tray นะ ผมตั้งชื่อว่า area แล้วกัน ตั้งชื่อว่า area area ก็คือพื้นที่ต้องการวัดนะครับ จากนั้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ขนาด 2,1 1,2 โอเคนะครับ ก็ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ใน area นะครับ ก็คือสร้าง face ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ย้ายไปอยู่ area โอเค ลองดูครับ ไปที่ QBOQ ครับ กดบวกนะครับ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่ tag ครับ area ครับ ย้ายมาครับ เหมือนเดิมเลยนะ ง่ายๆเลยครับ area ครับ แล้วก็กด apply to report กดอัปเดตครับ อ้าวทำไมมันไม่มาติ๊กตอกติ๊กตอกคิดดีครับอ่ะคิดตามเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ พลาดนะ เอ้ยทำไมไม่ออกอัปเดตแล้ว โอเค เหตุผลที่ไม่ออกนั้นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำเป็น Object ครับดังนั้นเองมันก็จะไม่ออกครับ นั้น Area นะครับจะอ่านได้มันต้องเป็น Object ก่อนครับดังนั้นเองไม่ได้นะครับดังนั้นจำให้ดีนะครับ ถ้ายังไม่เป็น Object ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเค ต่อไปครับ นี่คือ Face Edge นะครับ มันจะมีขอบ 4 อัน 1 2 3 4 และ face 1 อันนะ รวมเป็น 5 ชิ้นนะครับ 5 entity โอเค ผมเลือก edge 4 อันและ face 1 อัน ที่ทั้งหมดนั้นอยู่ใน tag area ครับ แล้วก็ make group ซ้อนเข้าไปครับ โอเค นี่คือกรุ๊ปนะครับ ที่ด้านในมี 4 ขอบและ 1 face ทั้งหมดอยู่ในแท็กที่ชื่อว่า area โอเค 1 2 3 ปึ๊บ อ้าวทำไมไม่ออก ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดนะครับ คิดตามนะครับ โอเค เหตุผลที่ไม่ออกก็เพราะว่า Object นี้ครับ ยังไม่มีแท็กครับ เห็นไหมครับ อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้มันมีแท็กล่ะ นั่นก็เพราะว่าเราได้ assign tag ให้กับด้านในครับ ไม่ใช่ด้านนอกครับ ดังนั้นเองจำให้ดีครับ ถ้าอยากใช้ QBOQ ในการถอด area object นั้น แท็กนั้นจะต้องกระทำกับด้านนอกของ object นั้น เท่านั้นไม่ใช่ด้านในครับ โอเค โดยวิธีนี้ครับ เราเข้าไปข้างในครับ เลือกทั้งหมดครับ นั่นไงอยู่ใน area เอาออกไปครับไม่ใช้ แล้วก็มาเติมแท็กข้างนอกครับ โอเคครับ 1 2 3 ปั๊บ เรียบร้อยเลยครับ1คูณ2คือ 2 ตารางเมตรครับมาแล้ว กดคลิก กดหลอดไฟ เรียบร้อยครับ พื้นที่สีเขียวมาแล้วครับ นี่คือ 2 ตารางเมตรครับผม ง่ายไหมครับทุกคน หลายคนถามว่า เฮ้ย แล้วถ้าเรามีแท็กข้างนอกด้วยข้างในพร้อมกันด้วย มันจะเบิ้ลไหม ลองดูก็ได้ครับ Object ด้านนอกอยู่ในแท็ก Area เข้าไปข้างในครับ เลือกทั้งหมดครับ ก็เป็น Area เหมือนกันครับ มันจะเบิ้ลไหม1 2 3คำตอบคือ อะไรครับ ไม่เบิ้ลนะครับ โอ้โห ง่ายมากๆเลยนะครับนั้นแต่ระวังให้ดี ไม่ควรทำไม่ควรจะมีแบบนี้ครับ เอาออกไปครับ โอเคไหมครับ ด้านในไม่ควรมีแท็กนะ มันพลาดง่ายนะ การเขียนโมเดลก็ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับ เราไม่ควรจะมีแท็กซ้อนกันหลายชั้นนะครับ อันตรายนะ แล้วก็ใช้งานยากมากนะครับ โอเค อันนี้เคลียร์นะทุกคน ไปเรื่อยๆนะครับ คิดตามไม่ช้า ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ โอเค ต่อไปครับ หลายคนงงว่าถ้าผมเนี่ย push pull ออกมา อันนี้เป็นวงกบนะ หนา 15 เซนนะครับ จุด15คำถามต่อไปคือว่าถ้าชิ้นงานนี้มี 2 ด้าน มากที่สุด แล้วเวลากด area เนี่ยมันจะเบิ้ล4ไหม ดูนะครับ 1 2 3 กดอัปเดตครับคำตอบคือ 2 ครับ นั่นก็เพราะว่าเวลาเราทำงานครับ มันจะอ่าน area ด้านที่มากที่สุดเสมอ และถ้า area ด้านที่มากที่สุดนั้นมี 2 ด้าน มันไม่บวก 2 นะครับ มันจะเอาด้านเดียวที่มากที่สุด เข้าใจไหมครับทุกคน เข้าใจไหมครับ และนี่แหละครับคือหลักการที่ทุกคนต้องจำให้ดีนะครับ โอเค ตอนนี้สังเกตนะครับว่านี่คือประตูนะที่เป็นนี่คือหน้าต่างนะครับ ขออภัย นี่คือหน้าต่างนะครับ ที่เราต้องการถอด area ครับ แต่ณตอนนี้เองมันบอกถูกครับว่านี่คือหน้าต่างนะครับ พื้นที่ 2 ตารางเมตรครับ โอเค ต่อไปครับเรามาดู เดี๋ยวผมจะ double click เข้าไปข้างในนะครับ แล้วทำเป็นวงกบนะครับ วงกบ 5 เซน 5 cm offset นะครับ แล้วผมก็จะ push pull ลงไปข้างล่างครับ และตอนนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นวงกบแบบนี้ครับ 5 เซน และตอนนี้เรามาดู area ไหมว่า area มันจะอ่านเท่าไหร่ครับ 1 2 3 อัปเดตครับ โอ้โหครับ งานเข้าเลยครับ ตอนนี้ทุกคนเห็นไหมครับว่า ตอนนี้หน้าต่างตัวนี้นะครับ area คือ 0.3 ซึ่งมันไปอ่านด้านข้างเรียบร้อยแล้วครับแทนที่จะมาอ่าน <laughs> ด้านหน้านะครับ นั่นก็เพราะว่ากฎง่ายๆเห็นไหมครับจำได้ไหมครับว่ามันจะวัด Object และ Object นั้นนะครับพื้นที่เนี่ย มันจะเท่ากับ face ที่มากที่สุดด้านในเสมอ ดังนั้นเองจะเห็นนะครับว่ามันไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันคือหน้าต่างหรืออะไรเนี่ยเราคาดหวังว่าจะให้มันเนี่ยนะถอด area แบบนี้ไม่ได้นะครับนะระวังให้ดีนะครับโอเค get เนาะทุกคน get นะครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับ double click นะ แล้วผมจะไป make group ข้างในก่อนนะครับ make group อันเนี้ยผมเรียกมันว่าวงกบแล้วกัน ดูการเขียนแบบมืออาชีพนะมันจะเขียนละเอียดแบบนี้ครับเนี่ยวงกบ โอเค จากนั้นเนี่ย ผมก็จะไปทำด้านในอีกอันหนึ่งนะครับ R สี่เหลี่ยมนะ คือเข้าไปข้างในก่อนนะครับแล้วผมก็ไปเขียนด้านในอีกทั้งอันหนึ่งนะ พื้นฐานผมไม่สอนนะเพราะว่าไปดู Zero to Hero 88 ตอนนะครับอันนี้คือ basic มากๆนะครับคือการเขียนซ้อนไปใน Object ครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะทำเป็น ตัว บานนะครับ5เซนกรอบบาน โอเคแล้วผมลบตรงกลางทิ้งนะครับ erase โอเคไอ้ตัวนี้ผมก็จะดึงขึ้นมานะครับ5เซน โอเคผมจะ make group นะครับ แล้วผมเลื่อนมาชนตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ก็จะได้ละโอเคตอนนี้นะครับหน้าต่างบานนี้ครับก็จะมีซ้อน2อันอันนี้อันหนึ่ง วงกบ และอันนี้ก็คือกรอบบาน โอเค อ่ะผมเช็ค area ครับอัปเดตปึ๊บเห็นไหมครับมันก็ยังเอาด้านมากที่สุดนะ โอเคต่อไปครับผมจะใส่กระจกครับ กึ่งกลางตรงนี้จะมีกระจกอยู่ ผมจะใส่กระจกเข้าไปครับ โอเค และผมจะ make group นะครับ และตอนนี้นะครับผมจะทาสีกระจกเข้าไปครับ และตั้งชื่อกระจก หนา6มิลครับกระจก ใส คือมันไม่ใสนะแต่ผมอยากให้มันใส <laughs> หนา6มิลลิเมตร โอเค เรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่างนะเพราะว่าเวลาทำงานจริงนะครับเราควรจะต้องแบบนี้ครับ เนาะวงกบ กรอบบานแบบนี้นะครับแต่คราวนี้ครับถ้าเราต้องการวัด area ของมันละครับ เพื่อต้องการตีเป็นตารางเมตรเหมาเนาะกดอัปเดตครับ เห็นไหมครับมันก็ยังอ่านขอบอยู่คำถามคือแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงครับในการวัด area ของมันครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราอยากจะขอเป็นตารางเมตรถูกไหมสมมติเหมาทั้งอาคารเลยอ่ะมันเป็นงาน หน้าต่างหรือประตูอลูมิเนียมนะครับแล้วก็กระจกนะ trick คืออย่างนี้ครับถ้าเรารู้ว่า เราต้องการถอด area ตรงไหนใช่ไหมครับให้เรา double click เข้าไปใน object นั้นครับแล้วก็กด R สี่เหลี่ยมครับ แปะลงไปครับ ในกรอบของมันครับ แค่นี้แหละครับ เราจะมี face มากที่สุดแล้วครับ1 2 3กดอัปเดตปั๊บ เห็นไหมครับทุกคน มันก็จะแสดง area ของพื้นที่นั้นออกมาทันทีและตอนนี้ครับไม่ว่าประตูนี้หน้าต่างนี้หรืออะไรก็ตามที่เป็นลักษณะ Window Bay แบบนี้ครับมันอยู่ตรงไหนก็ตามในโมเดลของเรานะครับมันก็จะอ่าน area เสมอ ซึ่งตอนนี้ครับมันก็จะง่ายเลยแต่ ไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยมันบังตาใช่ไหม เราเข้าไปข้างในครับ แล้วซ่อนมันได้เลยครับคลิกขวาแล้วก็ hide ตราบใดก็ตามที่มันไม่ใช่ object นะครับ มันก็จะซ่อนได้แล้วไม่มีปัญหาครับ เพราะมันคือ face ถูกไหมครับโอเคกดครับ1 2 3ปั๊บเห็นไหมครับและตอนนี้ครับ ทุกครั้งที่เราย้ายหน้าต่างนี้ครับหรือประตูนี้ไปสมมติเรามีประตูด้วยนะ มันก็จะวัด area เสมอครับ เห็นไหมครับ8ตารางเมตรครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับทุกคน ไม่ยากนะครับ โอเค get นะครับหรือถ้าเราจะมีงานขยายครับ บางตัวเนี่ยถ้าเราใช้กำลังพื้นฐานขยายขยายไปอีก4เมตร นะครับแล้วผมก็จะเข้าไปข้างในนะ อ๋อ ตอนขยายนั้นนะครับเราต้องระวังด้วย เราก็ต้องยกเลิกการซ่อนด้วยไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ ไม่ไอ้ face นั้นก็จะไม่ตามถูกไหมครับทุกคนนึกออกไหมผมสเกลก็ได้สเกลให้ดูก็ได้สเกลแล้วกันนะ ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่โอเคสเกลให้ดู โอเค จากนั้นกดอัปเดตครับ เห็นไหมครับ area ของมันก็จะเปลี่ยนตามเสมอ get เนาะ ลบนี้ลบตัวนี้ทิ้งไป นะครับอัปเดต เห็นไหมครับมันก็จะแบบนี้ครับ ให้เราเลยนะซึ่งผมอยากให้ทุกคนนะครับนะลองนำไปใช้ประโยชน์นะเพราะว่านี่คือการวัด area ซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันยืดหยุ่นมากๆนะครับ โอเคต่อไปครับตอนนี้เราเข้าใจหลักการแล้วเนาะว่าเวลาเราจะวัด area เนี่ยจากง่ายไปหายากเนี่ยทำยังไงนะครับต่อไปครับเรามาดูข้อปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆครับนะดูนะครับ ผมมี area แบบนี้ make group ผมย้ายไปอยู่ layer area ครับไม่ใช่ปัญหานะครับถูกไหมครับทุกคนเพราะมันจะอ่าน face มากสุดแต่ถ้าผมเข้าไปข้างในครับแล้วผมแบ่งซอยแบบนี้ครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาผมกดอัปเดตครับ มันจะอ่าน face ตัวเดียวครับ ที่มากที่สุดเสมอ ซึ่งแน่นอนครับ ทั้ง 4 อันนี้เท่ากันใช่ไหมครับทุกคน get ไหมครับทุกคน ดังนั้นเองเนี่ยระวังให้ดีนะ ถ้าเรามี Object อยู่นะครับ แล้วเราก็พลาดนะไปลากเส้นแบบนี้ไว้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ใส่ใจนะครับ นะผมต้องซ่อนนี้นะ hide ซ่อนเส้นนี้ครับ hide ลองคิดดูนะ เราซ่อนไว้นะครับผมคลิกรัวครับ แล้วก็ make group แล้วผมย้าย layer ครับ ไปอยู่ใน area โอเค กดอัปเดตครับ 1 2 3 ปั๊บ เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับ view hidden geometry ครับ view hidden geometry ครับ เห็นไหมครับว่ามันหลอกตาเรานะครับ ระวังให้ดีนะ เวลาใช้ layer ในการถอดนะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับ อันนี้มีความเสี่ยงนะครับ โอเค ดังนั้นเองเนี่ยเวลาเราทำงานนะครับแล้วเราเจอแบบชิ้นงานแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราแตกออกเป็นส่วนๆครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ แทนที่เราจะexplode ออกนะครับ ผมจะลบข้างในทิ้งนะ แบบนี้ครับ แทนที่เรานะครับจะต้องมา ทำแบบนี้นะครับ เราก็แยกออกเป็น2ส่วนแบบนี้ แล้วก็แยกออกเป็น4ส่วนแบบนี้ครับ ถูกไหมวิธีนี้ ต่อไปตรงนี้ครับ แทนที่เราจะมาทำแบบนี้ใช่ไหมครับ มันเสี่ยงใช่ไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องมาลากเส้นแบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แบ่งแบบนี้ครับ ถูกไหมครับทุกคน make group make group make group จากนั้นนะครับ ก็ระเบิดออกนะ ถูกไหมครับ เพราะว่าต้องการแต่ละตัวถูกไหมครับ นี่ครับ 1 2 3โอเค นี่คือกรุ๊ปที่มี area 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 1 2 3 ปั๊บ เรียบร้อยครับ สีเขียวขึ้นหมดแล้ว และด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะไม่พลาดเลย เข้าใจไหมครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะสอนช้าแล้วก็มาเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนปรับตัวนะครับ การสอนเนี่ยผมจะชอบสอนแบบ dynamic มากๆ แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าเบื่อนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าใคร เรียนไปแล้ว อย่างเช่น area เนี่ยผมสอนมาแล้ว 3 ตอนอย่างเงี้ยไอตอนที่ 1 กับตอนที่ 3 เนี่ยยังไม่เข้าใจทั้งคู่เลย ผมแนะนำว่าให้กลับไปดูตอนที่ 1 ให้ช้าให้เข้าใจก่อน แล้วค่อย ทำตามมาเรื่อยๆ เพราะสมองของเราอะครับมันจะค่อยๆพัฒนานะครับ ดังนั้นเองเนี่ยมันเป็นการฝึกตัวเองด้วยนะครับนะดังนั้นเองเนี่ยก็ น่าจะเป็นจบเรื่อง area แล้ว แต่ผมกังวลมากนะว่าหลายคนที่เอาไปใช้อยู่แล้วงงงงึ่งงึ่งงั่งเนี่ยอันตรายนะครับดังนั้นเองเนี่ย ต้องเข้าใจให้ดีนะครับ ถ้าใครเข้าใจหลักการให้ดีนะ ตรวจสอบให้ดีนะ QBOQ เนี่ยมัน powerful มากๆนะครับ มัน easy and fun และมันสร้างความแตกต่างได้ game changing นะ ความไวเป็นของปีศาจครับ